สวัสดีครับ เว็บไซต์คลองด่านคาทอย .com ครับผมวันนี้เราจะเอาใจ เด็กๆที่ชอบรถสไตล์วินเทจนะครับ ตัวนี้จะเป็น BMW ลิขสิทธิ์แท้นะครับผม สวยงามมากตัวนี้ 2 มอเตอร์นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์ 4.5 แอมป์สวยงามมากดูล้อนะครับ โอ้ เปิดประตูได้นะครับผม ไฟหน้าคลาสสิกมาก งานละเอียดมากนะครับผม พร้อมโลโก้ BMW นะครับผม ตัวนี้จะมีที่ร้านจะมีสีขาวและสีแดงนะครับผม สีแดงน่าจะเป็นเบาะสีเลือดหมูนะครับ จะเข้มๆหน่อย อันนี้สีขาวจะเป็นเบาะสีแดงสวยงามนะครับผม อันนี้ท่านด้านท้ายนะครับผมมีไฟหน้าหลังปกติเลย เบาะ คอนโซลภายในสวยงามนะครับ งานจะละเอียดกว่ารถที่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์แท้นะครับผม อันนี้แต่ถ้าจะฟังเพลงก็กดโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มบน แผงนี้จะคล้ายๆตัว ตัวเบนซ์ลิขสิทธิ์แท้นะครับผม USB SD card ได้ แล้วก็นี้เพลงในตัวนะครับผม
Unit 13, Taking a Picture.
ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นรูชาร์จนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นคันโยกเกียร์ อันนี้จะเป็นเกียร์คันโยกนะครับ
Mike,
อันนี้จะเป็น คันเร่งเท้า
can you take a picture of us?
สวิตช์ speed ปรับ
Don't worry,
speed ได้นะครับ อัน นี้เป็นปุ่มเปิดปิดไฟหน้าหลัง
I'll show you how.
อันนี้เป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับผม
Just press the button, okay?
ส่วนรีโมทตัวนี้จะเป็นรีโมทอย่างดีเลยจะเป็น
Say cheese!
รีโมทที่ใช้กับรถพวกลิขสิทธิ์แท้เบนซ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นบลูทูธ
Unit 14, in the musical instrument store.
ปรับ speed ได้สั่งเบรกปรับความเร็วนะฮะใช้การโยกแบบนี้นะฮะ ไม่ใช่การกดปุ่มนะครับผม
A guitar, a drum,
อันนี้จะเป็นที่ชาร์จแล้วก็สายAUX นะครับผม
trumpet.
เวลาเราปิดประตูนะครับ เรามาดูเวลาปิดประตู ก็จะ สวยงามมาก ส่วนฝั่งด้านนี้นะครับผมจะเป็นกระจกจริงๆนะครับผมแต่เขาติด ฟิล์มกันแตกไว้เฉยๆนะครับผม ก็ลักษณะโดยรวมของ BMW
Making a
สไตล์วินเทจคลาสสิกก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมมีโช้คปกติเลยนะครับผม โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ